ป๊าดพี่น้องเกิดอิหยังขึ้นครับ ขนาด พื้นที่กว้างขนาดนี้เอ่อเบิ่งครับเบิ่งเบิ่ง นี่ครับ ขนาดพื้นที่กว้างขนาดนี้นะครับ ยัง เวทีมาจนสุดนะครับ นี่ ใหญ่บ่ใหญ่เบิ่งเอาครับ เวทีเล็กแต่ไม่เล็ก ครับ นี่ อันนี้ลำโพงชุดอเวนเจอร์นะครับ <laughs> ลำโพงอเวนเจอร์
อันนั้นซ่องมันน่ะ
เอ่อ มันสิอยู่แถบหน้าลำโพงพอดีอะ
หน้าลำโพง
แม่นเสาน้อยเราอยู่หน้าลำโพง
ยุคกลาง
อันนี้เราเยื้องออกมานี่แหละนี่นี่ประมาณนี้แหละ แม่นครับประมาณนี้แหละ
อันนั้นอยู่หน้าหน้าหน้า
แม่น
หน้ากลางหรือหน้าเลยครับ
เอ่อหน้าสุดพี่ครับสุด สุดลำโพง แม่น
อยู่พุ่นประมาณห้าคน
นี่ครับ เวทีก็เกือบสิบเอ้ยก็เกือบสิบพะนะเวทีก็เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วครับ เหลือแต่ระบบแสงสีเสียงจอ นี่ครับ ครับผม ระบบเสียงอเวนเจอร์ครับ
ใช่ไหม ไม่นั่งไงนะเนี่ยเสียงเนี่ยมันดันตู้ดิ
เอาดิ ปกติสิเป็นเดอะฮัก ระบบเสียงชอช้างมิวสิก ตู่โลชอช้างครับ เสียงกลางอเมเจอร์ เดี๋ยวเอาว่าแม่นนั่งหลับไหม <laughs> มาฮอดจักโมงครับ
ข้อยมาฮอดตั้งแต่เช้าเช้า
พี่มาฮอดจักโมงเช้า เช้านี่จักโมงครับ
สิบเอ็ดโมง
สิบเอ็ดโมงนี่เกือบเที่ยงแล้วเด้ครับ
เช้า เช้ามาแต่เช้า บักหล้ามาจักโมง
ผมมาฮอดประมาณบ่ายโมง
มาในรถอิหยัง
ผมมารถตู้ รถตู้ลำโพง แน่แน่ แน่แน่ นี่ครับพี่น้องครับเบิ่งเอา
เธอโดนไม่ใช่น้อย
กินแต่ห้องท้องครับ
ใหญ่กับเรากินขนมก่อน พู้นพู้นพู้นเลาอธิบายอยู่ฟังเลาพู้น
รถครัวอยู่ข้างหลัง
บ่หั้นเหยียบขึ้นบ่ได้ลำโพง
ผม
อ๋อไม่วิ่งเหรอ
ตู้ลำโพงเกือบขึ้นบ่ได้ครับมันต้นไม้หลาย ต้นไม้ใหญ่นี่ครับ
บ่ายสองอะ
ตอนนี้กำลังนี่ครับเสาไฟเรากำลังขึ้นติดตั้งครับ ป๊าบ บัดนี้ก็สิเป็น คิวของทีม ไฟทีมจอแล้วนะครับ นี่ทีมเสียงก็ขึ้นรถลำโพงแล้วข้างหนึ่ง เหลืออีกข้างหนึ่ง
เอาไปแล้วพุ่นกันก็ได้เอาลงก่อน
ทีมไฟเราครับ ฮะ แม่นให้รถลำโพงเข้าก่อนฟังพู้นเราจั่งเอาไปลง เสาลำโพงอันนี้เอิ้นเสาลำโพงว่านะเสาอันไฟอันนี้เราก็นี่ครับ เอาไฟมาติดปุ๊บเราก็สิ เงิกมันขึ้นน่ะบัดนี้โอ้ยเงิกมัน เงิกลำโพงเนี่ยเงิกลำโพงก็เงิกไฟขึ้น ตอนนี้ระบบไฟเราพร้อมแล้วครับพร้อมที่สิถอยรถเข้าติดตั้งได้ครับ เสาทัดลงแล้ว ฮ้านมิกกลางแล้วเหลือแต่ลงระบบไฟ นี่ครับเสร็จ เพิ่นปูแป้นข้างหน้าเสร็จก็สิได้ ทยอยลงแล้วครับ เออเสร็จแล้วครับเหลือแต่ปูแป้นครับ รถลำโพงจานเอือดบ่ครับ รถลำโพงจานเอือด ครับเหลือเดือนหน้ารถลำโพงเขา อีกนิดนึงก็สิ ได้แล้ว ตอนนี้ก็เพิ่งห้าโมงนะครับ เวลา นี่ก็ห้าโมง คาดว่าสิทันนะครับ ระบบไฟกับจอเฮาแป๊บเดียว ไล่ระบบน่าจะเสร็จ โอ้ ใครเห็นเสานี่อยู่หน้าเวทีห้ามปีนเด็ดขาดเลยครับ นี่ห้ามปีนเด็ดขาดครับ
เปิดวงดิ
<laughs> บ่แม่นหยังเด้อเห็นปีนแต่เปิดวงแล้ว <laughs> ขอขอความร่วมมือทุกคนนะครับ อ่าพยายาม อ่าอย่าปีนเสาไฟหน้าเวทีนะครับ
กันไฟดูด
เพื่อความปลอดภัยของทุกคนครับ แต่ว่าเราก็ safety ไว้อย่างดีแล้วล่ะ แต่ว่าก็ พยายาม อ่าอย่าปีนก็แล้วกันครับ นี่เสร็จแล้ว เวที ตั้ง ตั้งประมาณบ่ายสาม สี่ห้าโมง เนี่ยอันนี้ห้าโมงแล้ว คือว่าเร็วเร็วมากๆเร็วอยู่ครับในขณะนี้ เดี๋ยวออกจากงานสองสามงานก็สิเร็วขึ้นกว่านี้ บัดนี้ก็สิเป็นทีมนี่ครับทีมไฟเรากำลัง เอารถไปเทียบนะครับเอารถไปเทียบ หน้าเวทีเราทยอยขนไฟขึ้นติดตั้งเลยนะครับ เพราะว่ารถลำโพงเราเขาจอดเทียบตำแหน่งแล้ว ครับก็มาอัปเดตไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเสร็จ ติดฉากติดไฟติดจอแล้วก็สิ มาถ่ายคลิปอัปเดตอีกรอบนึงนะครับน่าจะตอนทุ่มสองทุ่ม ประมาณนี้ครับ ก็ฝากติดตามรับชม ทางช่อง เกมมือไฟลำเพลินโชว์ Official ไว้นำในเด้อครับ สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ